ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็พบกันอีกแล้วนะกับช่อง Xanooker ฮะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิว สิบสาม Wonder Ride Book ในตำนานที่เป็นกุญแจใช้เปิดทางไปสู่ดินแดนอวลอนนั่นเอง ซึ่ง Wonder Ride Book ทั้ง สิบสาม เล่มนั้นจะมีเล่มใดกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยจ้าสำหรับ สิบสาม Wonder Ride Book ในตำนานนั้น ผมก็ต้องขอแบ่งออกเป็น สาม ส่วนใหญ่ๆ ส่วนแรก Wonder Ride Book ที่ได้เคยรีวิวไปแล้วก่อนหน้านั้น ซึ่งจะมี Storm Eagle Wonder Ride Book Needle Hedgehog Wonder Ride Book โคบุตะซังเคียวได Wonder Ride Book และโฮชินคาเมนเองกิ Wonder Ride Book นั่นเอง
ストームイーグル。この大鷲が現れし時、猛烈な竜巻が起こると言い伝えられている。烈火一殺。巨大な鷲と火炎剣烈火が交わる時、真紅の剣が竜巻を起こす。ニードルヘッジホッグ。この弱肉強食の大自然で幾千もの針をまとい生き抜く獣がいる。イカズチ一殺。チクチクバリと雷鳴剣イカズチが交わる時、稲妻の剣が弾けて光る。小豚三兄弟。
とある三兄弟が繰り広げるお家を守る戦いの物語。三匹の子豚。とある物語の力が剣に宿る。方針仮面演技。とある世界で神羅万象が織りなす奇想天外な戦いがあった。
ซึ่งสี่เล่มที่ได้กล่าวมานี้นั้น หากนำไปเล่นคู่กับ สิบสาม Wonder Ride Book ในตำนานเล่มอื่นๆแล้วล่ะก็ จะไม่มีเสียงพิเศษใดๆดังขึ้นมา นอกเสียจากเสียงของ Wonder Rider ตามปกตินั่นเอง
ヘッジホッグ。三匹の子豚。とある物語。
ส่วนที่สองก็จะเป็นหนังสือสามทาโร่ ซึ่งประกอบไปด้วยไดโชกุน โมโมอิจิโร่ ไดเคนโก อุราชิมะ จิโร่ และไดโยโกสึนะ คิงซาบุโร่นั่นเอง ไดโชกุน โมโมอิจิโร่ ไดเคนโก อุราชิมะ จิโร่ ไดโยโกสึนะ คิงซาบุโร่ ซึ่งทั้งสามทาโร่นี้หากทำการเซตไปหนึ่งเล่มในเข็มขัดแล้วล่ะก็จะมีเสียงพิเศษดังขึ้นมาเหมือนเหมือนกันนั่นเองและหากเซตลงไปสองเล่มเสียงพิเศษที่ต่างกันออกไปก็จะดังขึ้นและหากเซตลงไปสามเล่มแล้วล่ะก็หนังสือสามทาโร่ก็จะมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาและปลดปล่อยเสียงพิเศษเสียงที่สามของเซตนี้ให้ดังขึ้นมานั่นเอง
太郎一冊太郎伝はさらなる力を剣に宿す。太郎の剣が一つに交わる。太郎二冊太郎伝はさらなる力で悪を滅ぼす。三つの太郎が集いし時。太郎三冊三太郎の力が込められた勇気の剣が今ここに。ジャークメイド、ジャークイーグル、ジャークメイド、ジャーク豚さん、ジャークメイド、ジャークヘッジホッグ、ジャークメイド、ジャークドア、ジャークメイド、ジャーク太郎伝。ジャークメイド、ジャーク昔話。
และส่วนสุดท้ายที่เหลืออีกหกเล่มนั้นก็จะเป็นในส่วนของนิทานเรื่องเล่าเรื่องต่างๆที่เหลืออยู่นั่นเองซึ่งก็จะประกอบไปด้วยคิรินโนะองไกชิ Wonder Ride Book อิซุนโบชิ Wonder Ride Book ซารุคานิวอลส์ Wonder Ride Book สึกิโนฮิเมะคางุยัน Wonder Ride Book โอชะจิโซซัง Wonder Ride Book และบัคุโซอุซางิโตะคาเมะนั่นเอง
キリン恩返し。
とあるキリンが気持ちを込めて作り出した感謝の贈り物。
โอชะจิโซซัง Wonder Ride Book ซารุคานิวอลส์ Wonder Ride Book สึกิโนฮิเมะคางุยัน Wonder Ride Book บัคุโซอุซังิโตะคาเมะ Wonder Ride Book อิซุนโบชิ Wonder Ride Book
昔一冊昔話はさらなる力を剣に宿す。古の昔一冊昔話はさらなる力でようやく一人前。古の教えがここに揃う。昔三冊昔話の教訓であふれる学びの剣が今ここに。
ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับ สิบสาม Wonder Ride Book ในตำนานทั้งหมดนี้นะฮะ ก็ถูกใจใครหลายๆคนกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย ก็มีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็มาเม้นแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างใต้ของคลิปนี้ดูนะฮะ สำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวก่อน ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปของผมด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเลยก็แล้วกัน บายจ้า